โมเดลขี้โมโห ไปรับชมกันเลยจ้า นี่น้องพี่กำลังทำรายงานอยู่นะ มาทำอะไรตรงนี้โมบาย น้องจะมาหยิบลูกบอล อ่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ อย่าเล่นของพี่ และอย่าเล่นเครื่องดนตรีของพี่ด้วยนะ ไปแหละ ถ้าเกิดโดน ถ้าเกิดมานะ ถ้าเกิดมันกระเด็นกระดอยไปไหนนะ บอกเลยไม่เหลือ โว้ยน่ากลัว ทำไมแม่ต้องสร้างบ้านอย่างนี้ด้วย ไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกัน เสร็จสักที เฮ้ย เอ๊ะ ได้ยินเสียงอะไรเหมือนอยู่ข้างบนนะ เหมือนเสียงกระทืบเท้าเลย ไปดูดีกว่า เฮ้ยบ้านก็มีตั้งสามชั้น พอเท่านั้นแหละทุกคน โมบาย ถ้าแม่กลับมา จะฟ้องแม่ให้หมดเลย ว่าแกเป็นคนทำนี่แน่เป็ดแบนเลย ฮึ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีใครจับฉันได้ เพราะฉันเนียนระดับโลกเลยนะจ๊ะ ตัวใหญ่ก็น่าหมั่นไส้ทำดีกว่า อืม แต่วันนี้มันของเรานี่นาลืม ใหม่ใหม่ใหม่ โหแจกัน นั่งโซฟาก่อน คิดดูก่อนนะ อืมแต่แต่แต่กันก็ของเรา ไม่เอา เอาของที่เป็นของน้องทั้งหมด ไมโครเวฟของแม่ ไม่มีอะไรเป็นของน้องเลย แจกันนี่เป็นของแม่อีกโอ้ย ของแม่กับทุกอย่างเลยในห้องครัวเนี่ย ไหนอะ อันไหนเนี่ย ดูสิ คอมพิวเตอร์ใหม่ใหม่ใหม่สิ ของเรา เออแต่ บอล บอลอันนี้ อันนี้จะจะกลิ้งให้ ให้แบบให้แบนเลย นี่แน่ นี่แน่ อืม หนึ่งชั่วโมงผ่านไป เอ๊น้องจะเป็นยังไงบ้างนะ ร้อนหรือเปล่าเนี่ย หิวข้าวหรือเปล่า ลงไปหาน้องดีกว่า โมเดลเริ่มคิดได้เลยลงไปหาโมบาย โมบาย เราจะทำยังไงเป่าลมยังไงเนี่ยฉันไม่มีลมอยู่ด้วย เป่าลมให้กับเป็ดยังไงดีล่ะเนี่ย ใช้ มาแล้วไม่ต้องกลัว เป็นยังไงบ้างโมบาย <laughs> อืม ร้อน ร้อน ก็ไม่น่าจะไม่มันน่าจะร้อน โอ้โหแดด เต็มตาเลย ขอโทษนะจ๊ะ เธอก็ขี้โมโหเหมือนกันนะ พี่ทำเป็ดหนูพังเหรอ บ้า มันแบนเอง แล้วมันจะแบนได้ไง ลมมันออกเองมั้ง ไม่เชื่อ ฟ้องแม่แน่ อืม อืมเนี่ย โตมันกันอืม เนี่ย ออกไปไกลๆ ไปเลย โกรธมากโกรธกลับไม่โกง จะทำยังไงเด้ นะเนี่ย ไปชวนน้องไปเล่นน้ำดีกว่า เป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว ไปเล่นน้ำกัน นี่ซ้อมซ้อม ไปเล่นน้ำดีกว่า อุ้ยน้ำเย็นกันจังเลย น้ำเย็นมากๆ ใช่เย็นจริงๆเลย น่ารักจัง เธอก็น่ารักเหมือนกันนะ เอาหัวตุ่มน้ำเนี่ย น่ารักจังเลย โมบายก็เผลอสะบัดน้ำใส่ที นี่ไง โมบาย ฉันอุตส่าห์ไว้ใจเธอ เธอมาสะบัดใส่ได้มาสะบัดน้ำใส่ฉันได้ไง หนูไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจอะไรล่ะ โดนเต็มๆเลย เฮ้ย ไปเลยละ ไม่ต้องมาคุยด้วยเลย โอ้ย โอ้ยเปียกหมดเลย ผมก็เปียก เปลี่ยนชุดแล้วก็ไปไดเป่าผมก่อน เฮ้ย ฉันก็เคยรู้ตัวนะว่าฉันเป็นคนขี้โมโห จะคิดยังไงดีล่ะ คุณย่าเคยสอนว่าถ้าโกรธ ให้หายใจเข้าลึกๆ นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง ไม่ ไม่ เธอไม่เหยียบกีตาร์ของฉัน เนี่ยมันพังไหม อืม มันนี่เลย แล้วฉันจะเอาซ้อมยังไงล่ะ เดี๋ยวจะต้องขอแม่ซื้อใหม่อีก เฮ้ย ลงไปเลย หยอกเล่นฉันมี ฉันมีร่มชูชีพก่อนลงจากบ้าน นี่ร่มชูชีพฉัน ไปรอแม่เลยนะ แล้วอย่ากลับบ้านอีก คนจนกว่าแม่จะมา ไปแหละ ชิว อารมณ์เสีย ทุบเป็ดไปเลยได้ไหมหน้ามันไส้ เฮ้ย นี่เป็ด หน้ามันไส้จริงๆ เฮ้ย อืมกีตาร์ ไม่ กีตาร์เล่นไม่ได้อีกแล้ว ขอแม่ซื้อใหม่ก็ได้ ไม่มีอะไรจะทำเลย เฮ้ย เดี๋ยว ทำไม คีย์บอร์ดปั้นนี้ ตัวนี้หลุดออกมา แกะอีกแล้ว อันนี้คีย์บอร์ดอันที่สองแล้วนะแกะอีกแล้ว อ้าว ไม่ไหวแล้วนะ สิเป็นไงบ้าง นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะจะไม่ยืนไปไหน เฮ้ย ลงไปดูหน่อยดีกว่า เอาข้าวไปให้ แม่ฝากอะไรมาให้กินไหมเนี่ย แม่ต้มน้ำชาให้ ขอซดหน่อย โอ้ ชื่นใจ หนูเป็นเด็กใจเย็นค่ะที่หนูนั่งสมาธิของหนูค่ะ เป็นเด็กใจเย็นมากๆค่ะ อาบน้ำดีกว่าทุกคน ไปดูน้องดีกว่าโมบาย โมบายแกไม่ไปไหนอีกนะ ทำคีย์บอร์ดฉันพังแถมแถมยังทำกีตาร์พังอีก นี่มันน่าไว้ไหมเนี่ย จะทำเป็ดพังบ้างเลยดีกว่า หนึ่งคือน้องเป็นน้องของเรา สองน้องยังเด็กมากๆสามน้องอยากช่วยระบายสี หรือช่วยกดคอม สี่ บางวันน้องก็แบ่งขนมกับของเล่นให้เรา ห้า บางวันถ้าน้องไม่ดื้อน้องก็น่ารัก ไปน้องดีกว่าน้องคงหนาว โอ้โห จะหลับแล้วเหรอ ไปอาบน้ำเลย เปลี่ยนชุดก่อน ชุดอะไร ชมพู พูดให้มันชัดๆ ชมพูถึงจะให้ใส่ ชมพู ภาษาอังกฤษเรียกว่า พริก ไม่ใช่ นั่นมันหมู พิงค์ เก่งมาก สวย ต่อไปเราจะไม่โกรธกันและเราจะเป็นเพื่อนรักกัน และเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อน สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณบ้านหลังนี้นะคะ ขอบคุณปอนปอนนะคะ อ่านชื่อผิดหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน สวยมากเลยเป็นบ้านพระจันทร์นะคะเดี๋ยวจะแจก ไอ ดี เลย แจกก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะชื่อว่า ไหนครับมูนเฮานะคะ คิ้ว คิ้วมูน คิ้วมูนเฮา หนึ่งสี่หนึ่งหก สองสี่หกเก้า หนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งห้านะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดู ตามนี้เลยค่ะ หนึ่งสี่หนึ่ง หกสองสี่ หกเก้าหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์หนึ่งห้า หนึ่งสี่หนึ่ง หกสองสี่ หกเก้าหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์หนึ่งนะคะ แล้วก็ห้าด้วยนะ ขอบคุณค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวจะใส่ให้ดูเลย บ๊ายบายจ้า